อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับงานวันนี้
เครียดเลยอ่ะ
เครียดเหมือนกันเครียด
เครียดทำไมคะ
ขนไปเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากอะทำไงดีอะคน
ขนเลโก้เข้าไปเยอะเลยเลย
มันแบบมันมันงงตัวเองอะ
เอาไปทั้งหมดเลยอ่ะ
ว่ามันมันกี่ขวบกันแล้วเนี่ย
กูอยากได้แซงทัมอีกอ่ะ
อยากได้ทุกอันเนาะเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เอาแซงทัมมาไป เอาไปแล้วจริงปะเนี่ย
อ่า เหมาหมดหรือเปล่าคะในเนี้ย
ไม่แบบ
เอางี้หนูเอาเอาแซงทัมแมวแมวแซงทัมแมวแซงทัม
โอเคพอก่อนเราพอก่อน
อ่ะคำถามไงนะครับ
คำถามไงนะ
เอาคำถามไงนะครับ
รู้สึก
ใช่
อ่ะเข้าโหมดนะหนึ่งสองสาม
โอ้วันนี้ดีใจครับ เอาวันนี้ก็ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมงานเลโก้เพราะ <laughs> อ่ะจริงๆมันปลุกมันปลุก
คือ มันเป็นความฝันในวัยเด็กที่แบบอยากจะเล่นอยากจะอะไรอย่างนี้มานานใช่คือเอาจริงๆมันคือได้ทุกเพศทุกวัยครับเออคือทุกคนเนี่ยสามารถแบบต่อได้หมายถึงว่ามีความมาร่วมสนุกกันได้แบบอ่ะไม่ว่าจะเป็นคุณลูกคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรคือแบบทุกคนสามารถแบบมีมี
สัญชาตมันปลุกเออ ใช่ใช่
interactive คือมาสามารถมาเล่นร่วมกันได้ทั้งหมดเลยครับ
คือใครหมดไฟในชีวิตเรามาดูตอนแรกไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะอยากได้เยอะขนาดเนี้ยพอมาถึงแล้วแบบมันงงอ่ะว่า ว่าเรายังเออเรามันเหมือนไฟมันมาเรื่อยๆจนเนี่ยตอนนี้ไหม้หมดละในข้างในใจอ่ะ
ร้อนเลยอ่ะ
เงินในบัญชีก็กำลังจะไปหมดแล้ว
ร้อนใจร้อน
ร้อนเลยเนี่ยร้อนเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ลูกค้าใจดีมีส่วนลดให้มากมายมหาศาลครับแต่ตอนเนี้ย
อ๋อ
เราเครียดกับพี่คนที่เขาต้องมาแบกของให้เรามันเยอะมาก
เก่งจริง ใช่ผมต้องฝากเขาไปแล้วเมื่อกี้
แต่แต่แต่
ขากลับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะแต่งั้นผมพูดถึง shop หน่อย
ค่ะ
อืม
shop ผมว่า
shop อันนี้เป็น certificate store เอ้ย certified store
Certified Store
certified store นะครับ อันนี้เป็นสาขาที่สี่นะครับของของทางเลโก้นะครับ
ครับผม
ที่อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองอืม
อืมไม่แล้วผมชอบที่เขามีแบบให้เรา interactive กับเลโก้เนี่ยตรงโซนนั้นอ่ะคือผมเป็นคนที่เห็นสีอะไรสวยๆแบบไม่ค่อยได้ตรงนั้นมีสีแบบเขาเขาเลือกใช้สีที่น่ารักมากแล้วให้มาต่อเล่นมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบตรงแบบเนี่ย
ใช่ อ่ะ อ่า ตรงกลางมีเลโก้แบบมีหลากหลายชิ้นส่วนมาให้ต่อกัน
มีมีมีต่อแบบตรงใหญ่ๆให้มาดูให้มาแบบจับมาลองเล่นได้แล้วก็มีเนี่ย part เนี้ย
อืม
ที่เขาให้มีแบบซูมให้ไปดู detail รายละเอียดของมันเล็กน้อยซึ่ง
อืม
เออมันมีกิมมิคของของ shop นี้ซึ่งมีแค่
คือ
shop นี้เท่านั้น
คือมาแล้วผมว่าจริงๆ คือเด็กๆ ก็ต้องชอบว่ามีอะไรลูกเล่นอะไรให้เล่นเยอะ
ไม่ต้องเด็กชอบเราก็ชอบ
อยากพูดอย่างนั้น
โอเค ซึ่งตรงนั้นผมว่าเจ๋งมากที่ที่เธอไปเล่นตรงนั้นอ่ะที่เอากล่องมาสแกน
อันไหนฮะ อ่าเอากล่องขึ้นมาปุ๊บสแกนปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็น ทรี ดี บนกล่องของเราครับผม
แล้วเราก็ว้าวเลยเหมือนเราไม่เคยเห็นมาก่อน
เพราะเรามันเราเราไม่ต้องต่อเราไม่ต้องต่อดูก่อนคือเราแค่มาสแกนดูก่อนว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นมาเป็น
ใช่
ทรี ดี เลยครับผมโอ้อันนี้เจ๋งอัน
ใช่
ก็ถือว่า
นี้เจ๋ง
เทคโนโลยีของเขาก็ก้าวไกลแล้ว
ใช่เจ๋งมากครับอืม
ใช่ แล้วผมว่าเอาจริงๆสำหรับผมตอนนี้มันมันก็มันมี part ที่เรา treat เป็นของเล่นด้วยและเป็นของแต่งบ้านด้วยอย่างบางอันอ่ะ
ใช่
ผมชอบได้แฟนอ่าแฟนคลับชอบให้ดอกไม้ที่เป็นเลโก้อ่ะแล้วพอพอไปใส่ใจกันมันน่ารักมากเลยนะอันนี้พูดจริงคือมันมีความแบบ อ่ามันมันไม่เหี่ยวไม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันก็แล้วมันดูคลาสสิกอะดูแบบดูดูเท่ดีอะดูเท่กว่าดอกไม้จริงผมว่า
อืม เอาเอาดีๆพ่อเครียด คือพ่อพ่อพ่อจะแบบไม่มีที่ไม่มีที่วางพ่อจะเครียด แต่ว่าเราร้อนเลยตอนเนี้ยใช่ครับ
เต็มบ้านไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อปกติเราสะสมเลโก้อะไรกันขนาดไหนบ้าง
มีมีครับใช่
เป็นสะสมอยู่แล้วครับเราเราชอบต่อด้วยครับ แต่ว่าต่อตัวหนึ่งก็แบบใช้เวลานานเหมือนกันครับหลายวันเลยฮะอืม
ใช่ มันทำให้เราได้แบบมีสมาธิโฟกัสกับอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้าผมว่ามันก็มันไม่จำเป็นต้องว่าเป็นแค่เด็กเล่นนะจริงๆผู้ใหญ่ก็เล่นได้คือมันยังเขียนอยู่เลยว่ามันมีหลากหลายอายุสิบแปดบวกก็มีแบบสิบแปดบวกเราชอบเล่นแบบสิบแปดบวกกัน
ใช่ อืมอืม
เออ
หมายถึงว่าเลโก้
ของเล่น
มันจะมีแบบตั้งแต่หกบวกแปดบวกสิบแปดบวกก็มีอะไรเงี้ย
ใช่สิบสองบวกมีหมดเลยสิบ
ถือว่า
ใช่
ห้าบวก
เราได้ฝึกความมีสมาธิของเราด้วยหรือเปล่าเพราะว่าป่กติเราสมาธิสั้นกัน
ใช
ไม่น่านะ
นะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่
พวกเรา พูดอย่างนี้ไม่ถูกเลยนะ
ยิ่งถ้าเป็นของ adult เงี้ยจะมีชิ้นส่วน piece มันก็จะเยอะมากไม่หมายถึงว่ามันจะเขียนเลยว่าเออ
อะเดานะ
piece มีกี่ piece อะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าจำนวนพีซ
detail ก็จะเยอะตามต้องใช้สมาธิต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อืม
มากตามเลย
อืมก็เข้ากับลุคความซนอะไรของเราด้วยใช่ปะ
อะไรนะครับ
ไม่นะครับพวกผมพวกผมเป็นพวกแบบนิ่งๆครับ
เข้ากับลุคความซนอะไร
ทางการสุดๆแล้ว
นี่นิ่งแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆจริงๆทางการ
<laughs>
นี่ดูเขาเป็นตัวอย่าง
อ๋อ
ทางการ
คีบมากเลยค่ะ
character keep
อืม เมื่อกี้เล็งตัวไหนเป็นพิเศษ
ไม่ได้เล็งเอามาหมดแล้วไม่ต้องเล็งเอาหมด
เนี่ย ทำหมดแล้วไม่ต้องเล็งเอามาหมดแล้ว นี่ Hulkbuster ผมก็เอามา
เออทางไปสู้ฉันไม่ได้เอาอ่ะงั้นอ่ะแสงทำแสงทำเธอมันต้องไม่เอางั้นและอันนี้โอเค
โอเค ต่อเสร็จแล้วแลกแล้วค่อยถ่ายรูปมาแลกกันแล้วก็ไปลงโซเชียลถือว่าต่อเอง
อ่ะค่อยมาถ่ายรูปแรกกัน ให้ดูเหมือนเรามีแล้วอ่ะ
อ่าโอเค
อ่าโอเคไม่ค่อยชอบอวดเลย
ไม่ไม่
ไม่อวดเท่าไหร่
เออ แล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้งานรุมกันเลยไหมสองคนเนี้ย
ครับผมก็ช่วงปลายปีเนอะมันก็จะมีงานเข้ามาแบบ
ครับ
เรื่อยๆก็มาเจอแฟนๆหายคิดถึงเพราะมีช่วงที่เรา
ห่างหายห่างหายจากกันใช่
หายไปถ่ายละครกันเนี่ยก็ไม่ได้เจอแฟนๆเลยไงช่วงปลายปีก็ก็เนี่ยได้มีโอกาสเจอแฟนๆตามอีเวนต์อะไรเงี้ยเยอะมากซึ่งทุกคนก็ เป็นการแบบเขาเรียกว่ามันคิดถึงกันนะเนอะก็เจอก็มีความมันก็หายคิดถึงไปได้เปลาะหนึ่งซึ่งก็เราไปหลายที่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโซนแฟนๆโซนราชพฤกษ์ติดตามนะครับผมจะไปหาที่ราชพฤกษ์
ครับ
บางคนเขาได้เอ่อของขวัญแปลกๆจากแฟนๆเรามีอะไรไหมที่แบบ
เอาไปเหรอพรุ่งนี้
เอ้ยผมผม
คิดว่าแปลกที่สุด
ไม่ได้แปลกหรอกแต่ผมเพิ่งเป็นของที่ให้เราภูมิใจมากคือเราถ่ายรูปที่ญี่ปุ่นมาแล้วเราก็ปริ้น
หมายถึงเขาให้ของเรา
อ๋อเขาให้ของเราเหรอ
ใช่
ฟังยังฟังไม่รู้เรื่องเลยบอกตรง
แล้วจะเอามาทางการเอาอะไรมาทางการเหรอวะ
แล้วจะมาทางการฟัง
เออใช่
เล่นตอบทางการแต่ตอบผิดคำถาม
<laughs> อ่ะเขาให้เราเหรอวะ
เหมือนบางคนเขาได้ข้าวเหนียวมะม่วงบางคนเขาได้แบบว่าถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะต่อก่อนต่อก่อนขอคิด
ได้เมื่อวานนี้ยังได้ลูกชุบอยู่เลยลูกชุบ
ของเราเรามีไหม และแล้วลูกชุบเหรอ
ลูกชุบแปลกเหรอก็ไม่แปลกมากลูกชุบก็ของปกติป่ะ
ก็เขาบอกว่ามันข้าวเหนียวมะม่วงแปลกก็เลยพูดว่าลูกชุบก็
อืมแต่ลูกชุบที่ทำจากเนื้อคนเลยแปลก ไม่ไม่ก็แปลกก็
อะไร
อะไรดีอ่ะเอ้ยของผมก็จะมีแบบพวกแบบอะลอตเตอรี่ไม่แปลกแต่มีของฝากไปทำบุญอย่างเงี้ยเคยได้แบบดอกบัวมาดอกไม้มาให้ไปทำบุญก็มีอะไรเงี้ย
อ่าเออนี่ดีนี่
ใช่
เขาอยากทำบุญร่วมชาติกับเราไง
ดีนะ เออสาธุบุญด้วยนะสาธุบุญด้วยสาธุบุญ
อ๋อใช่ครับ
เออ
นะสาธุ
<laughs> สาธุค่ะ
ครับเรียบร้อย
ปีใหม่นี้
อ้าวมีใหม่นี้
ที่ไหนหรือยัง ใช่
เออตอนนี้ยังยังไม่มี confirm เลยครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องรอลุ้นดูครับคือมีติดต่อมาแต่ว่ายังไม่ confirm
ได้ครับ
อ่ะช่วงนี้คืองานลุมจริงๆวิ่งกันแบบยังไงคะสนามบินวันนั้น
โอ
อ๋อ
้
ก็วันนั้นไปไปงาน
เราวิ่งกันยังไง
Lazada เนี่ยแล้วก็ต้องไปที่เชียงใหม่ต่อเลยอะไรเงี้ยก็ก็ก็ต้องรีบนิดนึงรีบนิดนึงใช่ครับ
ลาซาด้าครับ
เป็นไงเป็นเป็นที่จดจำในสนามบินในการเอ่ยชื่อกันลั่นเนาะ
สร้างมีมกันอีกแล้ว
เออยังไง
มันไม่ใช่มันมีมีคุณจันจิราอีก
มีคุณ มีคุณจันจิราผู้โดยสารอีกหนึ่งคนครับ
อ่าเป็นผู้โดยสารสามท่าน
ใช่
สามท่านครับ
สามท่านสุดท้ายของทางสายการบิน
เตตะวันจันจิราทิติภูมิ
อ่าแล้วตอนขึ้นไปบนเครื่องแล้วเราทำยังไงกันคะ
ก็ก้มหน้าสิครับจะทำไงจะเงยหน้าได้ไง
อ๋อหลบหน้าเนาะเราหลบหน้ากัน
อ่าใช่ครับ ก่อนไปนี่เดินอย่างเชิดเชิดพอขึ้นถึงเครื่องก็
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะ
ครั้งครั้งแรกครับครั้งแรก
ใช่ไหม เราเคยเอาครั้งแรกเหรอ
อันนี้ที่แบบโดนเอ่ยนามนี่ครั้งแรกเลยครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ยังไม่มีขั้นเอ่ย
อ๋อ
ใช่ยังไม่เคยได้เอ่ยนามครับ
โอเคค่ะแต่ก็งานงานเยอะก็เนาะ
ใช่
ครับ
ปีนี้เราก็รับทรัพย์กันเต็มที่
ก็ถ้า เริ่มเริ่มทำงานตอนนี้ช่วงนี้ก็ปลายปีรู้สึกทำงานอย่างแบบมันมีความ vibe ของความ festive อะมันมีความ
อ่าได้เจอแบบแปลกใหม่งานแปลกใหม่
มันจะมีความแบบทำงานแล้วสนุกสนุกช่วงกลางปีจะมีความเบื่อเบื่อบางอย่างมันจะมีความแบบมันก็เหมือนเดิมๆมาทั้งปีเนอะมันก็จะมีความแบบ
นิ่งๆนิ่งๆ
เหมือนมันจะ นิ่งๆแล้วเบื่อเบื่อเซ็งๆอะไรเงี้ยแต่พอปลายปีมันจะเริ่มแบบคึกคักอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไปเจอทุกคนด้วยความมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งอะผมว่าปลายปีเป็นเป็นช่วงที่แบบเรา happy เป็นพิเศษเลย
แล้วมี plan จะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้กันบ้างไหม
มี plan ครับ
มีแผนเดี๋ยวติดตามปีหน้าครับ
ใช่
อืมก็คือไปเที่ยวต้นปีหรือปลายปียังอ่ะ
อ่าใช่ครับปีหน้าปลายปีฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่น
ไป ต้นดีกว่าน่าจะต้น
พูดเล่น
ต้นปีต้นปี
พูดเล่น ต้นปีครับ
ปีใหม่นี้ได้วางมีคิดจะซื้ออะไรให้ตัวเองไหมหรือ
ซื้อไปเยอะมากแล้วครับมากมากแล้ว
ซื้อไปเยอะแล้วครับหมดแล้วครับบัตรเครดิตวงเงินเต็มไปแล้วครับ
ครับผม
มีเลโก้อยู่ในนั้นไหม
เอ๊ะ
เนี่ยแหละครับซื้อ
อ่าโอเค
เลโก้นี่ก็จัดไปเยอะเลยครับ
แบกเยอะ
อ่าโอเค แล้วก็อ่ะฝากถึงวันนี้เลยละกันค่ะอ่ะ
ครับผม
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับสาขาที่สี่นะครับของทางเลโก้นะครับกับที่นี่นะครับ
Certify ป่ะ
Certified Store นะครับผมของทางเลโก้ก็เอ่ออยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับใครที่อ่ามี
ครับผม
มีเขาเรียกว่าอะไรมีใจรักในการต่อเลโก้นะครับผมก็ลองเข้ามาดูได้เลยครับผมมีทุกแบบเลยครับที่นี่ของเยอะมากครับผมฝากด้วยครับ
อืมอืม อ่า ครับผม ฝากด้วยเหมือนกันนะครับก็เข้ามาเหมือนเติมความคิดสร้างสรรค์เติมพลังใจในการใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองมีความมุมน่ารักน่ารักในชีวิตนะครับก็ฝากเข้ามาดูที่อ่าเลโก้นะครับสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พ่อด่าแน่เลย
มึงมันไม่มีที่เก็บแล้วตอนเนี้ย